ดับแล้วดวงตาตา ดับแล้วดวงตา ต่อได้ต่อ ได้ว่าต้นไม้นะ ได้ว่าต้นไม้ แต่ว่าน้องว่าแต่นะ มิตา ตา ตา ตี วันนี้น้องจะใส ไหม เราว่าเป็น เราว่าเป็น เราว่าเป็น
กอเอ๋ยกอ
น้องปะไต
ไก่ขอไข่อยู่ในอะไรแล้วลืมแล้ว
ไอเรา
คอขวดของ
เรา
คอควายเข้า
มา
คอคนขึง
ตัง
คอระฆังข้าง
ปา
งองูใจ จอจานใช้ จอจานใช้เร็วๆจำไม่ได้
ตี
ชอชิงตี
ตัง
ชอช้างวิ่ง ซอโซ ลามทีชอกเชอคู่
ตัน
ยอผู้หญิงโส
ปา
ตอชาดาสวม
ปัน
ตอปะตัก
ปัน
หุนหันทอทอฉันผ่านเข้ามา
โน
ทอนางมนโทหน้า
จ๋า
ทอผู้เฒ่าเดิน
ย่
นอเนนไม่ ไม่อะไรแล้ว
ให้มอง
ทำยังไงแล้วไม่มอง ดอเด็กต้องนี้
มัน
ตอเต่าหลัง
ตรงนี้
ทอถุงแบก ทอทหารอด
จน
ทอทงคนนี้ นอหนูปัก
ไป
บอใบไม้ทับ ทับอะไรแล้วนะ
ตับตัว
ปอปลาตา
จม
พอพึ่งทำ ฟอฝาทน
ตา
พอพานวาง
ตั้ง
ฟอฟันสะอาด
ตั้ง
พอสำเภา
บอกมาไหนแล้ว
พอสำเภากลาง
ตั้งไม่
มอม้าคึก
มาไหน
มอม้าคึกอะไรนะ
ติ๊กตั้ง
ยอยักษ์เขี้ยว
ใหญ่ใหญ่
รอเรือพาย
ไป
ลอลิงไต่ วอแหวนลง สอสาราเงียบ สอฤาษีหนวด สอเสือดาวค่ะ ในสอฤาษีทำยังไงนะ หนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ รอจุฬาข้าปะออ่างเนื่อง
นอง
ฮอนกฮูกตา
โต
ทำยังไงตา
โต
ตา
ตาโต
อ๋อ ออกหมดแล้วเหรอ เนี่ย เม็ดใหญ่ไหนโชว์เม็ดใหญ่ด้วย
นี่
โอ้ เม็ดใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่อะ
สีขาวออกหมดยังเอ่ย ออกหมดแล้วน้องใส่ในไหนคะ
นี่
ใส่ในกล่องไหม เอาอีกไหม
ไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันหลุดแล้ว นี่มันออกแล้ว
ไหนอะ เอาสีอะไรออก
สี
สีขาวเปลือกมันนะ สีขาวขาวเยื่อมันที่หุ้มสีขาวออก
ยุ่ง
แกะแกะ ไง
ไหนออกยัง
น้องหญิงหมดแล้ว ไปล้างมือ มิ้นสตอ
เอาอีกอันเดียว นี่เอาอีกอันหนึ่ง ทีนี้แหละ อ่ะ เอาสีขาวออก อุ้ย ออกแล้วเหรอ นี่ เอามาใส่ในนี้ก่อน ได้แล้ว ออกแล้ว น้องอย่าไปแกะออก นั่นได้แล้ว โอเค อันนี้โอเค เอาอีกไหม เอาอีกค่ะ แกะซี่สีขาวๆ มันนะ ดูสิ น้องแกะได้ไหม เดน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  ชูชูชาชาปาตังกาปาตัง <laughs> ซูซูซีซีปาตังกีปาตังกา แกะสีขาว ไหนแกะสีขาวออกมา นี่นี่ด้านนี้ พลิกไง นั่นแหละ เดนเดนเดน ว้าว โชว์ด้วย ไหนโชว์ เอ้ย ใส่ แกะเสร็จแล้วใส่อะไรเนี่ย ใส่กล่อง เอาเนาะ
ตรงนี้
อันนี้ด้วยใส่กล่อง อันนั้นไม่ใส่ อันนั้นเป็นเปลือกมัน ได้แล้ว โอเคแล้วอันนี้
กดไลค์ และซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย